สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนุชนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมค่ะกิจกรรมนะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลตาจั่นได้จัดทำขึ้นค่ะ แล้วก็มีนักเรียนโรงเรียนบ้านตาจั่นเข้าร่วมกิจกรรมด้วยอีกหลายกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการประกวดคำขวัญนะคะ รวมไปถึงกิจกรรมของการส่งชุดแฟนซีรีไซเคิลประกวดด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะไปรับชมค่ะว่าชุดแฟนซีรีไซเคิลของพวกเรานะคะ หน้าตาเป็นยังไงแล้วจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ ตามครูนุชไปดูได้เลยค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุวราลีพาดอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมาจากโรงเรียนบ้านหนองบัวทุ่งค่ะ
เออ อ่า น้องท่านที่สองนะครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
เรียนคณะกรรมการและสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคน ดิฉันนางสาวอมิสาวข้อกลาง เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านโกโคกผู้อำนวยการบุญลือพันเสนีส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โห สาวงามกลางป่าเห็ดนะครับ อ่าน้องท่านที่สามครับเชิญแนะนำตัวครับ
เรียนคณะกรรมการทุกท่านและขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนค่ะ พบกับดิฉันเด็กชายพี่นันบุญนอกค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านตา ส่งเข้าประกวดค่ะขอบคุณค่ะ
เราได้เราได้รู้ชื่อเสียงเรียงนามกันแล้วนะครับต่อไปเราจะจะพูดแต่ชื่อกับนามสกุลห้ามเอาคำนำหน้านะ เมียววันนี้วันเกิดพี่ มากินสาโทกับพี่ไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง น้องเหมียวจะตอบไปว่ายังไงครับ
ไม่กินค่ะ เพราะสาโทก็เป็นเหล้าแล้วก็เป็นสิ่งเสพติดที่ไม่ดีค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเลิกด้วย
โอ้ ตบมือให้เพื่อนหน่อยสิครับ เอ้าเมื่อกี้เธอเลือกคำคำตอบคำถามที่เท่าไหร่เมื่อกี้ เท่าไหร่ เอาที่หนึ่ง น้องเจมส์ ครับใช่ไหมคะ น้องเจมส์ เลือกคำถามที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยค่ะ
คำถามที่หนึ่งร้อยนะครับ คำถามถามว่า สมมุติว่าน้องเจมส์นะครับ ขี่รถจากออกจากอบตไปถึงบ้านหัวแหลม เห็นข้างทางมีเงินอยู่หนึ่งกระเป๋าพร้อมทั้งห่อคาดว่าจะเป็นห่อยาเสพติด ยาเสพติดน้องเจมส์จะทำยังไงครับ
อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนค่ะ แล้วก็เราค่อยให้ผู้ใหญ่บ้านประสานงานต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องน้องเจมส์อยู่โรงเรียนบ้านตาจันครับ พี่บอกว่าออกจากอบตไปหัวแหลมผ่านทั้งบ้านตาจันบ้านตาชูบ้านหนองเบาตุ้งและหัวแหลมเราจะแจ้งผู้ใหญ่บ้านไหนดีครับ
ทุกหมู่ค่ะ
เจอใครก่อนแจ้งเลยนะครับผม เดินโชว์ตัวเลยครับ present ตัวเองได้เลยนะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับถ้าสวยปรบมือให้เพื่อนหน่อย มีอีกหนึ่งคำถามว่า อันนี้คือการแสดงใช่ไหมครับ การแสดงล้วนๆใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าการแสดงนะครับอันนี้การแสดงนะ ครับผม ปรบมือให้กับการแสดงหน่อยครับ เป็นการแสดงใช่ไหมครับ
แม่ค่ะ
แม่นค่า นะครับ ก็ <laughs> อ่ะเชิญท่านคณะกรรมการรวบรวมคะแนนเลยครับ ท่านคณะกรรมการปรึกษากันหนักมากในส่วนของคะแนนนะครับเพราะคะแนนสูสีกันมาก น้องๆมีความสามารถนะครับ ซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของ อาจารย์ประจำชั้นและอาจารย์ที่แต่ละโรงเรียนอยู่แล้วนะครับนะครับ ได้แก่ โรงเรียน โรงเรียนไหนครับ โรงเรียนไหนครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้านตาจั่นครับ การแสดงใช่ไหมครับ
แม่ค่ะ
ใช่ไหมครับการแสดงใช่ไหมครับ ครับ ขอเชิญตัวแทนจากอาจารย์โรงเรียนบ้านตะโกโคกครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อมิสมิค่ะเนาะค่ะเนาะโอ้ยวันนี้แบบแต่งหน้าด้วยครูนุช สไตล์เนาะค่ะเนาะอุ้ยแบบโอ้ไม่เทาก็แบบเหนือค่ะว่า
You can get some.